วันมาถ่ายทำก็มีการบวชชีพราหมณ์มีเดินจงกรม จากศาลา จากศาลามาที่พระเจดีย์ ทั้งหญิงทั้งชายหนุ่มสาวมาครบเลย มีน่าจะเป็นของโครงการของโรงเรียน นะ ก็มีมากันเยอะเลยด้านหน้าเป็นผู้ชายนำ แต่ ด้านหลังมีเด็กนักเรียนเยอะดูเท่าดูดูดูแล้วก็น่าจะเป็นนักเรียน เยอะเลย นี่
เขาก็กลับมา เอามาให้ที่บ้านมาให้ แจงนู่นแจงนี่แจงอะไรไม่รู้
เนี่ยไอ้พวกเนี้ยเขากินมันเนี่ยมาแล้วเขาก็ไปให้มันแจงมันมันมาเป็นปี๊บๆนะเออ แล้วนี่เขาตัดสรู้กับน้ำได้นั่นเขาชอบกิน น้ำเขาเลยนะ
ส่วนที่เห็นไกลๆลิบๆนั่นคือต้นไม้ที่อยู่กลางทะเล
เขาก็รู้กันนะ
ฉันกินที่เขาให้มาที่บ้านเคยกินที่บ้านนะไม่ได้ออกไปตรง
ซึ่ง โดนน้ำทะเลกัดเซาะเนี่ยมีแต่ต้นไม้ถ้าต้นไม้นี้ตายเมื่อไหร่ก็คือจบมันจะไม่สามารถเกิดอีกแล้วเพราะมันลึกเข้าไปแล้ว ต้นไม้นี้คิดว่าอยู่ไม่นานก็คงจะโค่น
นี่มันกินเปรี้ยว
น่าจะเป็นไม้แสมดำหรือโกงกางไม่แน่ใจ นี่นี่ นกก็มาเกาะอยู่
ข้าวหมูตรงนั้นใช้ตักดองเป็นภาชนะไทยเนี่ยครบองค์เลยเป็นข้าวหมู ไอ้พวกนี้ก็มามันแกงตกมันบอกมี มี